วิธีสร้างโชว์รูมรถและเปิดธุรกิจทำโชว์รูมรถขายรถทำยังไงมาดูกันครับผมเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ละแวกเพื่อนบ้านนะครับผมให้มาที่ตรงนี้นะครับรูปบ้านตรงนี้ฮะพื้นที่และบ้านเรือนนะครับมาดูที่พื้นที่ว่างเปล่านะครับให้เพื่อนๆทำการเลือกพื้นที่ที่อยากจะสร้างโชว์รูมเป็นของตัวเองนะครับเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับผมขอเอาเป็นพื้นที่ขนาดเล็กแล้วกันนะครับเพื่อนๆอยากสร้างใหญ่สร้างเวอร์วังอะไรก็ตามใจชอบได้เลยผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับเราก็วางไปได้เลยครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ตั้งชื่อว่าโชว์รูมอะไรก็ได้ครับของฉันนะครับตั้งชื่อนะครับผมโชว์รูมของเพื่อนๆนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยทีนี้เราก็จะเข้าไปสร้างโชว์รูมกันครับคลิกเข้าไปที่พื้นที่ไปกันได้เลยโชว์รูมของฉันก่อนที่จะสร้างโชว์รูมสร้างกำแพงอะไรต่างๆนะครับให้มาที่นี่ครับรูปโต๊ะนะครับผมแล้วก็มาที่เบตเตอร์เลตนะครับผมแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้ครับห้าร้อยบาทตู้โชว์รถของฉันนะครับเพื่อที่จะนำรถมาวางนะครับผมให้มันเป็นโชว์รูมจริงๆซึ่งวางตามใจชอบตามพื้นที่ที่เพื่อนๆอยากวางได้เลยนะครับสมมุติพื้นที่ผมมันเล็กใช่ไหมน่าจะวางได้สองคันแบบเฉียงอ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ วางได้หนึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะโอเคแล้วก็อีกที่หนึ่งครับอาจจะเป็นมุมนี้ น่าจะได้นะครับน่าจะได้มุมนี้โอเคก็จะวางแค่สองมุมแบบนี้นะครับและเราก็มาสร้างกำแพงได้เลยครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงน่าจะได้พอดีปะ โอ้พอดีเลยครับ นี่ครับและนี่คือโชว์รูมของเราครับ <laughs> เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆก็สร้างตามใจชอบไปได้เลยครับ ดีไซน์เอาเองนะครับเดี๋ยวผมขอ ทำอาหลังคาก่อนนะครับ หลังคาเอาเป็นที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นแนวนี้ครับหลังคานี้ปุ๊บแล้วก็เราจะมาที่อันนี้ครับมุมหลังคาอันนี้เพื่อนๆสร้างตามใจชอบนะไม่ต้องตามผมก็ได้ครับ เราก็จะมาสร้างทาสีใดๆนะครับให้สวยงามไปก่อนนะครับตามใจชอบได้เลยนะครับเลือกได้นะครับ อยากให้เป็นสีชมพูหมดก็นี่ครับปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับคือหน้าต่างเยอะๆนะครับโชว์รูมมันต้องหน้าต่างเยอะๆถูกไหมเพื่อนๆจะใช้หน้าต่างนี้ก็ได้ อ่าหน้าต่างหลายชั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ตามใจชอบเลยเพื่อนอยากวางแบบไหนนะครับ เลือกตามใจชอบเพื่อนๆจะใช้ประตูหลายชั้นตรงนี้ก็ได้นะครับแต่นี่มันเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม หรือจะใช้ประตูจิ๋วก็ได้ประตูที่มันควรจะเป็นประตูปกติครับนี่ครับแล้วก็มาติด ประตูเข้าร้านโชว์รูมประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมาสร้างพื้นข้างในโชว์รูมกันครับตามใจชอบเลยนะครับพวกพื้นพวกอะไรเนี่ยแล้วก็สีด้านในของโชว์รูมครับก็ตามใจชอบเช่นเดียวกันครับ นี่เลยระบายตามใจชอบนะครับแล้วก็มันมืดถูกไหมเราต้องมีไฟด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมสร้างไฟ นะครับติดไฟด้วยเดี๋ยวนะคงต้องใช้พื้นขึ้นมาปุ๊บ เราจะได้ติดไฟชั้นหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวขอดูไฟก่อนนะครับ เพื่อนๆก็สร้างตามใจชอบนะครับ ที่ผมบอกนี่มีไฟตรงนี้นะครับ เรามีแท่นโชว์รถใช่ไหมแต่ว่าในโหมดสร้างพื้นที่ส่วนกลางตอนนี้นะครับ ยังไม่สามารถเอารถมาลงได้นะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนตอนต่อไปเนาะโอเค แต่ว่านี้เรามาสร้างเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ผมเคาน์เตอร์ปุ๊บนี่ครับเลือกได้เลยเอาเคาน์เตอร์นี้แล้วกันนะครับแล้วต้องมีแคชเชียร์นะครับนี่เคาน์เตอร์นี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ มีแคชเชียร์สองแคชเชียร์ก็ได้ครับ นี่แล้วก็เอาแคชเชียร์มาวาง เท่านี้ครับ เออจริงๆทีนี้ก็เปิดได้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการสร้างห้องน้ำหรือว่าพวกอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ ให้เสร็จสิ้นเนาะ สมมุติบีมจะสร้างห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็ย้อนกลับมามาที่ประตูครับ มาเลือกประตูห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายคือตรงนี้ครับ อันนี้ห้องน้ำชาย อันนี้ประตูห้องน้ำหญิงนะครับผมแล้วก็มาเปลี่ยนกระเบื้องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โถฉี่นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำสักหนึ่งอัน นี่ครับ แล้วก็ มีนี่ครับ มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ ก็ติดไว้ ติดไว้แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมมีกระจกด้วยละกันนะครับ ติดกระจกให้สักหน่อยนะครับอ่าอันนี้ชั้นหนึ่งเราเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้มีชั้นสองนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาที่เดิมครับ มาเอาเนี่ยครับแท่นโชว์รถนะครับ มาวางไว้เลยแล้วก็เราต้องมีทางขึ้นถูกไหมตรงนี้ก็ได้อ่านี่ครับก็จะเดินขึ้นมาชั้นสองได้แล้วนะครับผมเท่านี้คร่าวๆแล้วกันครับในการทำโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ให้เพื่อนทำการกดตรงนี้ครับตัวเลือกแล้วก็เซฟนะครับ มาที่ละแวกเพื่อนบ้านแล้วก็กดตรงนี้ครับเพื่อเซฟนะครับออกไปเลย เมื่อออกมาแล้วนะครับ ผมให้เพื่อนๆนะครับ ไปครอบครัวของซิมที่เราเล่นอยู่เนาะเดี๋ยวผมมาที่ ครอบครัวนี้แล้วกันนะครับ เมื่อมาที่ครอบครัวของเราแล้วนะครับ ให้มาที่โทรศัพท์ครับผมแล้วก็มาที่อสังหาริมทรัพย์ครับแล้วก็ซื้อพื้นที่สาธารณะได้เลยครับนี่ครับซิมเราก็จะมาคุยโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็จะเด้งมาครับผมว่าให้เลือกพื้นที่ที่ต้องการซื้อนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ เลื่อนหานะครับผมนี่เจอแล้วครับร้านของเราโชว์รูมของฉันนะครับ ก็มาดูที่ราคาของพื้นที่นะครับ ว่าเรามีเงินพอที่จะจ่ายหรือเปล่านะครับ เรามีก็ติ๊กถูกไปได้เลย แล้วก็กดใช่ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของนะครับ ผมโชว์รูมของฉันแล้วทีนี้ เราก็สามารถไปที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับปึ๊บแล้วเราก็เดินทางไปที่โชว์รูมของเรานะครับ กดติ๊กถูกได้เลย และซิมของเราก็จะเดินทางมาโชว์รูมที่เราเพิ่งสร้างเมื่อตะกี้แล้วครับผมนี่ แต่จะเห็นได้ว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน ปึ๊บเท่านี้ครับเพื่อนๆเห็นมุมขวาด้านบนไหมนี่ฮะ ให้ทำการกดนี่ครับผมเห็นตรงนี้ป่ะเครื่องมือสร้างธุรกิจนะครับ กดมาปุ๊บ แล้วก็มากดตรงนี้ครับลูกกุญแจตรงนี้ครับเปิดปิดโหมดขายส่งนะครับ กดมาเลยปั๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาที่เบ็ดเตล็ดตรงนี้ครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงรถยนต์เนี่ยสามารถเข้ามาได้แล้ว ซึ่งรถของบีมมีเยอะเพราะว่าผมลง mod รถนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่องของบีมได้นะครับ ผมทำคลิปสอนโหลด แล้วก็แจกเว็บไซต์นะครับ ผม mod รถไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ มีคลิปอยู่นะฮะทีนี้เพื่อนๆนะครับสามารถลากรถนะครับ ผมที่เราอยากจะขายมาไว้บนแท่นโชว์รถได้เลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ส่วนรถ mod นะครับ ผมก็ คันนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สามารถวางรถที่โหลด mod มาได้นะครับ ก็ให้ทำการใช้สูตร move object เนาะ ก็สามารถวางได้เลยนะครับผม อีกคันหนึ่งที่เราจะขายก็เดี๋ยวขอดูนะ เอาคันไหนดี จี ที อาร์ แล้วกันครับ ก็วางได้เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งการตั้งราคานะครับ มาดูตรงนี้เพื่อนๆก็มาเลือกราคาเอาเลยนะครับ มีตั้งแต่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ไปถึงแพงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็ลองเล่นดูนะครับ เออ สามารถเปลี่ยนราคาได้นะครับ เท่านี้ครับ เราก็จะสามารถมีรถเอาไว้ขายได้แล้วนะครับ แล้วก็มาตั้งราคาใหม่เองได้ตามใจชอบนะครับ สมมติผมอยากเปลี่ยนราคารถคันนี้ ก็ตั้งราคาครับ เปลี่ยนให้เป็นสูงไปเลยก็ได้แพงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนคันนี้ขายปานกลางอยู่ก็มาเปลี่ยนราคานะครับ ให้เหลือสักแพงมากละกัน นี่ครับ ทีนี้ลูกค้าก็จะเข้ามาแล้วครับผม นี่ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้เรามีรายได้เพิ่มนะครับ มาที่นี่ครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาที่เบตเตอร์เลตนะครับ แล้วก็มาใช้ไอ้นี่ครับ นี่เลยเครื่องเก็บเงินนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการในโชว์รูมเราได้ซื้อตั๋วก่อนที่จะเข้ามาซื้อรถมาดูรถนะครับ เราก็มาที่เครื่องนี้แล้วก็เริ่มเก็บเงินลูกค้าได้เลยครับ แล้วก็ตั้งราคาได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าจะให้ตั๋วแพงตั๋วถูกนะครับ ซึ่งผมจะตั้งตั๋วถูกไว้ เพราะว่าเราจะทำเงินจากการขายรถเนาะ ก็กดติ๊กถูกไปครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้หลอดบนหัวลูกค้านะครับ ซึ่งเขาสนใจรถและเราก็สามารถมาขายรถได้เลยครับ แล้วก็ฝึกขายไปครับ ขายขั้นพื้นฐานขายไปเรื่อยๆครับ จนกว่าหลอดมันจะเต็มนะครับ คือเราสามารถปิดดีลขายรถได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรา skill ยังไม่มีมากอะครับ จะขายได้ยากมากเลยนะครับ ก็ขายต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อฝึก skill ครับ ฝึก skill ฝึก skill การขายไปครับ ขายไปเรื่อยครับ ยิ่งขายเก่งยิ่งดีครับ ขายเก่งยิ่งดีครับ นี่ตอนนี้เรามีขายประทับใจนะครับ นี่ขายไปเรื่อยๆก็จะมี skill ประทับใจนะครับ การขายประทับใจนะครับ จะทำให้หลอดเต็มไวมาก นี่ฮะ เราก็จะทำการขายรถคันแรกได้แล้วของโชว์รูมนี้เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมครับ ทำการขายไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ skill ขายประทับใจนะครับ ทีนี้ลูกค้าก็จะซื้อรถเราแล้ว และเรายังไม่มีแคชเชียร์เนาะ เราก็มาเป็นแคชเชียร์เองครับ เดินมาคิดเงินให้ลูกค้าได้เลยแบบนี้ครับ รอแป๊บนึงนะพี่ ผมเพิ่งเปิดร้านครับ แป๊บเดียวนะ โอเค ทีนี้เราก็ได้เงินมาแล้วครับ เจ็ดพัน เหรียญจากการขายรถคันนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถมาคลิกตรงนี้ครับ เติมสินค้าได้เพื่อเติมนะครับ เอารถมาเติมเหมือนเดิม เท่านี้ครับ ซึ่งเมื่อเราได้ระดับหนึ่งตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ครับ คลิกตรงรูปดาวนะครับ การยกระดับธุรกิจนะครับ เราสามารถมา up skill ตรงนี้ได้นะครับ สามารถมา up ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผม up อันนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถไปปรับใช้นะครับผมตามใจชอบได้เลยนะครับ เล่นตามที่เราอยากจะทำนะครับ ผมสามารถขายของอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะ สมมุติผมอยากขายโซฟานี้ใช่ไหม มากดคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ แล้วก็มานี่ครับ มาเลือกราคาที่อยากขายนะครับ ขายถูกแล้วกัน แล้วก็มาคลิกที่โซฟานะครับ ทีนี้ โซฟาเราก็จะถูกขายแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามาสนใจโซฟานะครับ แล้วเราก็ไปขายโซฟานะครับ นี่ครับ พูดปุ๊บมาปั๊บ และตอนนี้ครับ ธุรกิจเราเป็นระดับสองแล้วก็มากดที่ดาวได้เลยครับ เขาจะขึ้นมาให้เราอัพต่อนะครับ ซึ่งผมจะอัพอันนี้เพื่อได้เงินเพิ่ม ปุ๊บ นี่ครับ ได้มา สามพัน นะครับ แล้วพี่เขาสนใจโซฟาใช่ไหมก็ขายได้เลยครับ ขายโซฟากับพี่เขาปุ๊บ ขายแบบประทับใจนะครับ ก็จะออกไปเลยแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมในการเปิดโชว์รูมรถนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับใช้นะครับ ตามความถนัดที่เพื่อนๆอยากลองทำได้เลยนะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ ก็ลองปรับใช้กันได้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ